ยอมรับว่าคิดถึงงานแสดงไม่น้อยนะคะสองสามีภรรยาอดีตนักแสดงชื่อดังโก้ นฤเบศร์และจอย ธนพรหรือจอย พวงเพชรที่ล่าสุดหันมาจับธุรกิจผัดไทยปรุงรสเผยให้ฟังว่าตั้งแต่แต่งงานใช้ชีวิตคู่มาเกือบสิบปีก็ทุ่มเทเวลาให้ครอบครัวที่มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกชายสองคนทำให้ค่อยๆเฟดตัวออกจากงานหน้าจอหันไปเป็นประชาสัมพันธ์พิเศษให้กับค่ายบันเทิงแห่งหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็ยังมีผู้จัดละครยื่นบทมาให้โชว์ฝีมือเพียบแต่บางครั้งก็ต้องตัดใจปฏิเสธเพราะอยากให้เวลากับลูกชายเป็นที่หนึ่งค่ะ
มันตรงจังหวะกับงานคอนเสิร์ตด้วย ตรงกับงานของน้องด้วย พี่ก็เลยไม่ได้รับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางบางทีบางบางปีเนี่ยพี่ก็รับแค่เรื่องนึงหรืออะไรรับเชิญบ้างเนี่ยเพราะว่าเราจะดูงานว่ามันชนกันหรือเปล่าแค่นั้นเองครับแต่มันก็ยังมีบ้างครับ
ค่ะ และที่สำคัญคือ เออเราเลี้ยงลูกกันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องคอยจัดสรรเวลาให้มันแมทให้ให้มากที่สุดจอยกับพี่โก้ไม่ไม่ไม่ได้
ใช่ ไม่ไม่ได้ทิ้งไม่ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสมีเวลาที่มันเหมาะสมหรือแมทกันอะไรเงี้ยเราก็ยินดีครับ
ค่ะ
ถึงอย่างนั้นนะคะคุณแม่ลูกสองก็บอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมารับเล่นละครบ้างแล้วรวมทั้งยังทำเพลงเป็นมินิอัลบั้มตามคำเรียกร้องของแฟนๆด้วยค่ะ